เมื่อวาน นะหลายคนคงได้ไปแสดงมุทิตาสักการะ พระเกจิสุพรรณ องค์นี้นี่ผมเคยไปสัมภาษณ์พูดคุยกับท่านท่านเมตตาเป็นอย่างดีที่จริงเนี่ยผมสัมภาษณ์พูดคุยกับท่านมายาวนานนะองค์เนี้ย เมื่อก่อนผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวันผมก็ไปหาท่านนะ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยสุพรรณเนี่ยที่ดังๆมีหลวงปู่นาม วัดน้อยชมพู่แล้วก็มีหลวงปู่นิ่ม วัดพุทธมงคลแต่หลวงปู่นามเนี่ยตอนนั้นเนี่ยกระแสท่านจะค่อนข้างแรง นะ ปีนี้เนี่ยนะครับหลวงปู่นิ่มเขาว่ากระแสมานะกระแสมาส่วนหลวงปู่นามเนี่ยท่านมรณภาพไปแล้วนะครับแต่วัตถุมงคลของท่านก็ยังเล่นอยู่นะยังเล่นหากันอยู่นะส่วน <coughs> นะขอโทษนะส่วนหลวงปู่นิ่มนะครับเมื่อวาน นะเมื่อวานแล้วก็เขาจะมีงานเนี่ยนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาไปแสดงมุทิตาสักการะท่านเยอะมากนะครับ มุทิตาเก้าสิบหกปีหลวงปู่นิ่มโชติธัมโมพระเถระอายุยืนวัดพุทธมงคลศิษย์ปู่ก้ายสายวิชาเกจิสุพรรณ ร่วมมุทิตาสักการะเนื่องในวาระมงคล ครบแปดรอบเก้าสิบหกปีพระครูสุนันทโชติหรือหลวงปู่นิ่มโชติธัมโม เจ้าอาวาสวัดพุทธมงคลหนองปรือหมู่ที่เจ็ดตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงปู่นิ่มท่านเป็นเกจิอาจารย์รูปหนึ่งของเมืองสุพรรณ ที่ได้รับการยกย่องว่าเคร่งครัดพระธรรมวินัยใส่ใจวัดปฏิบัติของสงฆ์ท่านเป็นผู้สืบสายวิชาวัดปากคลองมะขามเฒ่าสายวัดพเนียงแตกแล้วก็สายวัดหงส์รัตนาราม ท่านเกิดเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ด้วยกิริยามารยาทของท่านที่เรียบร้อยมาตั้งแต่เด็กมารดาจึงตั้งชื่อให้ว่านิ่ม วัยเยาว์ท่านเรียนจบประถมศึกษาปีที่ห้าได้ช่วยทางบ้านประกอบกิจการระยะหนึ่ง กระทั่งอายุยี่สิบปีจึงเข้าอุปสมบท มีพระสมณกิจพิสาร หลวงพ่อเปลื้อง วัด สุวรรณภูมิเป็นพระอุปัชฌาย์ พระปริยัติคุณาภรณ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระมหาสุจินเป็นพระอนุศาสนาจารย์ได้รับฉายาโชติธัมโม ซึ่งมีความหมายว่าผู้โชติช่วงในพระธรรม หลังบวชแล้วหลวงปู่ก้ายวัดหงส์รัตนารามกรุงเทพชักชวนให้ไปอยู่จำพรรษาด้วยพร้อมสอนวิทยาคมและเรียนพระปริยัติจนสอบได้นักธรรมชั้น เอก นอกจากนี้ยังศึกษามูลกัญจายแล้วก็เรียนภาษาบาลีแปลพระธรรมบทด้วย ท่านยังให้ความสนใจด้านวิทยาคมฝากตัวเป็นศิษย์พระเทพวุฒาจารย์หลวงปู่เปลื้องพระเกจิอาจารย์ใหญ่เมืองสุพรรณบุรีซึ่งสืบสายวิชาอาคมของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าชัยนาท และหลวงปู่สอนวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี และยังเป็นศิษย์พระธรรมมหาวีรานุวัตรสืบสายจากหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนครปฐมนี่สุดยอดทั้งนั้นเลย พระเกจิในอดีตที่ถ่ายทอดวิชาให้หลวงปู่นิ่มมากที่สุดคือหลวงปู่ก้ายวัดหงส์ พร้อมกันนี้ได้ร่ำเรียนคาถาเคล็ดวิชาอาคมจากหลวงพ่อสดวัดปากน้ำสมเด็จพระสังฆราชป่าวัดโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัว หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามหลวงพ่อสมวัดดอนบุผารามหลวงพ่อหลุ่นวัดเสาธงทองหลวงพ่อกาบวัดจันทร์หลวงพ่อถินวัดป่าเลไลและหลวงพ่อเงินวัดดอนใหญ่หอมเป็นต้น ในช่วงเวลาว่างท่านมักเดินทางไปสนทนาธรรมกับหลวงพ่อแต้มวัดพระลอย เพราะเป็นสหธรรมิกรู้จักคุ้นเคยกันมาก่อน ผมได้นะได้รับความเมตตาพูดคุยกับหลวงพ่อนิ่มเนี่ยหลวงปู่นิ่มเนี่ยท่านเล่าให้ผมฟังนะ ท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ย เป็นญาติกับเสือใบ แล้วเสือใบเนี่ยได้เรียนวิชากับหลวงพ่อแต้มเป็นศิษย์หลวงพ่อแต้มวัดพระลอยนี่แหละ นะท่านบอกว่ามีวิชาจริงต้องไปฟังในคลิปวิดีโอที่ท่านพูดนะครับ หลวงพ่อแต้มแนะนำให้มาสร้างวัดหนองปรือวัดพุทธมงคล ตำบลสระแก้วด้วยเป็นพื้นที่ เงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมและเจริญกรรมฐาน ปีพศสองพันห้าร้อยหลวงพ่อนิ่มได้ช่วยสร้างวัดพุทธมงคลพร้อมทั้งรับตำแหน่งเจ้าวาด ต่อมาชาวบ้านแถบนั้นเกิดความเลื่อมใสศรัทธาได้ช่วยกันสร้างกุฏิไม้เพื่อใช้เป็นที่เจริญสมณธรรม จากเริ่มแรกมีเพียงกุฏิไม้หลังเดียว ก็ได้รับการพัฒนาขึ้นจนเพียบพร้อมด้วยเสนาสนะอุโบสถศาลาการประเรียนหมู่กุฏิสงฆ์หอระฆังหอสวดมนต์ซื้อที่ดินขยายเขตวัด ด้วยความเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคร่งครัดพระธรรมวินัยและเป็นศิษย์เกจิดังมากมายทำให้ชื่อเสียงของท่านเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วในแต่ละวันจะมีผู้เลื่อมใสศรัทธาเดินทางมากราบนมัสการรับฟังธรรมประพรมน้ำพระพุทธมนต์ไม่ขาดสาย หลวงปู่นิ่มเป็นพระเกจิที่มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างสมถะเรียบง่าย แม้จะพร่ำสอนญาติโยมที่เข้ามากราบไหว้เสมอว่า คนเราจะมีความสุขสงบในสังคมได้ต้องถือศีลห้าเพราะทำให้สังคมสงบสุข ปิดกันภัยเวรต่างๆได้ แต่ที่เรารู้สึกว่าทำได้ยาก หรือขัดกับชีวิตประจำวันเพราะจิตใจของเราเป็นสำคัญ กล่าวขวัญกันว่าหลวงปู่นิ่มเมืองสุพรรณเก็บตัวเงียบมานาน แต่คนสุพรรณรู้กันดีว่าด้วยความที่ชาวบ้านให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก จึงได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้หลายรุ่นทั้งเหรียญรูปเหมือนพระผงรูปหล่อพระกิ่งรวมทั้งเครื่องรางยอดนิยมอย่างปูหนีบทรัพย์ และมอบให้กับผู้ที่ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์และเสนาสนะภายในวัด ชื่อเสียงของหลวงปู่นิ่มโด่งดังเป็นที่กล่าวขวัญในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาชาวเมืองสุพรรณเป็นอย่างยิ่ง ทำให้ท่านได้รับนิมนต์ไปนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลในพื้นที่ภาคกลาง และพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลสำคัญ เกียรติคุณบารมีรวมทั้งพุทธาคมอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านทำให้ท่านได้รับยกย่องว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีบารมีทางกระแสจิตแก่กล้า ระดับแนวหน้าของจังหวัดสุพรรณอีกรูปหนึ่ง ช่วงนี้เขายังนะยังเปิดให้ ร่วมมุทิตาสักการะหลวงปู่นิ่มอยู่นะครับที่วัดพุทธมงคลถ้าใครอยากจะไปมุทิตาสักการะก็ไปกันได้นะครับนะหลวงปู่นิ่มสุพรรณ นะผมพูดถึงหลวง